กิยูก็มาเลยครับ บวก3อะครับ บวก3อะครับ แตกไปดิครับ double kill แตกไปวิ่งอ้อมหลังครับแล้วฟันหลังนี่วิ่งอ้อมหลังแล้วฟันหลังครับโดดมา โดดมาครับโดดมาก็แตกเลยครับโดดมาอย่างนี้ก็แตกเลยครับ วิ่งตามครับเรียบร้อยครับแตกเลยครับล่วงตกลงไปครับหน้าผา อ้าววิ่งมาแบบนี้แตกดิครับ
NEGIKILEN
สวัสดีครับผม NEGIKILEN ครับผมเรากลับมาแล้วครับกับเกม Roblox นะครับโหไม่ได้เล่นกันมานานมากนะครับก็กลับมาเล่นแล้วนะครับเพราะว่าไปเจอ map นี้มาครับทุกคน map นี้น่าเล่นมากนะครับกับ map ที่มีชื่อว่า ZOE นะครับหรือว่าใครจะอ่านยังไงก็ตามผมอ่าน ZOE นะครับมันเขียนว่า ZOE นั่นเองครับผมซึ่งเป็น map ที่เป็นซามูไรฟันดาบกันนะทุกคนนี่เห็นป่ะเรามีดาบด้วยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่น map นี้กันเป็นครั้งแรกไปพร้อมกับทุกคนนะผมเล่นครั้งแรกนะเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแล้วภาพเนี่ยภาพมันสวยมากทุกคนมันจะสนุกขนาดไหนต้องรอติดตามชมกันให้ดีครับผมห้ามพลาดคลิปนี้โดยเด็ดขาดครับผมแต่ก่อนที่ไปดูกันนะครับใครที่ไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe และกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง NEGIKILEN ด้วยนะครับผมมานะฮะตอนนี้เราลืมปุ่มไปหมดแล้วทุกคน เราลองไป volcano ดูครับว่ามันจะทำอะไรได้ อ๋อก็คือสู้กันเลยเหรอ อุ้ยโดนฟันทีเดียวตายเจ็ดเค มันฟันแรงมากอะทุกคน อ้าวเผลอครับ โดนทีเดียวตายอีกแล้ว <laughs> มี lightsaber ด้วยทุกคน เราจะกันไงวะเนี่ย อ๋อคลิกขวากันนะครับ นี่แตกดิแตกดิ เฮ้ยเรากันแล้วทำไมกันไม่ได้อะไปฮะมันคือเกมแห่งการฟันมั่วนี่เอง นี่เคโลเคโล ก็มาดิครับโอ้ยถือซ่อมถือซ่อมใหญ่ เอ้าเจอตัวหลังไปดิ ทีเผลอครับทีเผลอ แล้วเกมนี้มันทำอะไรได้ ฟันกันอย่างเดียวเหรอ ไม่เข้าใจนะฮะ เฮ้ยกิยู กิยู อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราโดนอีกแล้วครับ ตกลง วัตถุประสงค์ของเกมนี้คือเข้ามาฟันกันอย่างเดียวเหรอ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยกี่ยูกี่ยู กี่ยูก็มาดิครับ กี่ยูก็มาดิครับ บวก3อะครับ บวก3อะครับ แตกไปดิครับ double kill ครับ อุ้ยอุ้ยเราหน้าเริ่มมืดครับทุกคนหน้าเริ่มมืดครับ อุ้ยแตกเลย เหมือนบล็อกเรามันใช้ได้ประมาณหนึ่งนะ เอ้ยมีคนบอกพิมพ์บอก FC ด้วยครับขอบคุณครับ แขนขาดหัวขาดไปดิครับ นี่ครับ double kill ครับ ก็ไม่อยากจะคุยอะครับน้องๆ สุดยอดซามูไรเคนชินมันก็ต้องพี่แหละครับ อ้าวเจอดักครับเจอดักครับ เอาดิครับก็แตกไปดิครับ ตั้งหลักก่อนครับซามูไรที่ดีควรตั้งหลักครับ พอเผลอจะเผลอจังหวะคิดว่ามันจะวิ่งตามมาครับทุกคนเราต้องแอบลอบเลนฆ่ามันครับทุกคนทำมันหนีก่อนครับ ทำมันหนีก่อนครับทุกคน เดี๋ยวเราค่อยวิ่งตามมันครับ ตามมันครับ นี่ครับแตกสองไปดิครับแตกสองไปดิครับ แดดหลบก่อนครับ ไม่รู้ว่าดูชื่อยังไงว่าเรามีกี่โซอะทุกคน ไม่เป็นไรครับเกมนี้มันมาเพื่อความสะใจล้วนๆ นิดเดียว เฮ้ยทำไมกันไม่ได้อ่ะ เรากดกันแล้วนะ โอ้ยการกันของเกมนี้มันอยู่ตรงไหนวะ อะไรที่เป็นการการันตีว่าการสำเร็จหรืออะไรยังไง แตกไป วิ่งอ้อมหลังครับแล้วฟันหลังนี่วิ่งอ้อมหลังแล้วฟันหลังครับ เอาโดดมา โดดมาครับโดดมาก็แตกเลยครับโดดมาอย่างนี้ก็แตกเลยครับ กระโดดฟันด้วยครับ วิ่งตามครับเรียบร้อยครับแตกเลยครับล่วงตกลงไปครับหน้าผา นี่ครับลงไปข้างล่างเลย อ้าววิ่งมาแบบนี้แตกเลยครับ เรามันนักฆ่าแห่งศาลเจ้า ชิบหายละ อะไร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  อะไร ลองวิ่งอ้อมไปข้างหลังครับแล้วฟันหลังครับ อ้อมไปข้างหลังครับแล้วฟันหลังครับฟันหลังครับ หนีก่อนครับหนีก่อนครับ วิ่งเข้าไปรับดาบเขาเฉย อ้าวเรียบร้อยดีครับกิยู อุ้ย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 หนีก่อนหนีก่อน อะไรครับ อะไรครับ อุ้ยแตก อ้าวเผลอแบบนี้เผลอแบบนี้ แตกคู่ไปดิครับ แตกไปดิครับแตกไปดิครับ อ้าวเปลี่ยนง้าวว่ะ อ๋อเปลี่ยนง้าวตรงนี้ครับทุกคน เฮ้ยเจออะไรครับ แทงดิครับแทงดิครับแทงดิครับไม่รออะไรแล้วครับ วิ่งไล่คิวอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ อุ้ยกระโดดฟันเลยครับ ง้าวหวดไปดิครับง้าวหวดไปดิครับแตกไปดิครับโอ้ตรงนู้นเขาบวกกันยับเลยครับทุกคนเราต้องไปบวกเขาครับ โอ้โหแม่งโคตรไวครับมีฮอก สมชื่อจริง นะฮะก็เป็นว่าเป็นเกมที่ถ้าใครไม่อยากเล่น ซีเรียสอะไรมากนะครับอยากหัวร้อนก็แนะนำเลย มาลองดูนะครับเดี๋ยวมันอาจจะมีอะไรที่มันมีมากกว่านั้นนะฮะที่ผมยังไม่รู้นะทุกคนแต่ว่า คือเกมมันไม่น่าจะมีอะไรมากไปกว่านี้เกิดการฟันกันอะไรอย่างเงี้ย อ้าวฆ่ามีฮอกได้ว่ะ ยังไงครับยังไงครับ นี่แตกไปดิ มาดิครับ เอามาดิครับ มาดิครับ ยาวกว่าครับ อุ้ยคอขาด <laughs> ก็เป็นว่ามาลองเล่นกันดูสนุกสนุกครับ ไม่ต้องซีเรียสมากนะฮะ ก็หัวร้อนบ้างเล็กน้อยนะครับ ถึงปานกลางนะครับผมก็เป็นว่าถ้าที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง NEGIKILEN มุ่งสู่ 500,000 subscribe ไปด้วยกันครับผมเกือบตายแล้วกูนะครับผมในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นต้องรอติดตามชมไว้ให้ดี ถ้าใครมี map Roblox สนุกสนุกแบบนี้ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ นี่อ่ะคิดว่าค่าเผลอเหรอ ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย